นี่เป็นฟาร์มปศุสัตว์ของเขานะคะ Husbandry นะคะ สัตว์แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างในนะคะ เหมือนตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะกำลังเดินเข้ามา ทีละตัวนะคะ เหมือนเข้ามา จะมีเครื่องนะคะในการ
เขาทำอะไรอะพี่
น่าจะดูดนมหรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ของเขาอะค่ะ เขาจะปล่อยให้เข้ามาทีละตัวนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วแต่ละตัวก็จะเข้ามาอยู่ในช่องนี้นะคะ แต่ละตัวก็จะเข้ามาในช่องแล้วก็เนี่ยค่ะ จะเหมือนมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะ มาเอาเครื่องนะคะมา ดูดนมนะคะ เครื่องดูดนมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องมีเครื่อง ดูดนมอยู่ตรงนี้นะคะ วัวบางตัวก็อื้อออกมานะ เต็มเลยนะคะเนี่ย สดสด อื้ออย่างเยอะเลย เขาจะมี พออื้อเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะล้างทันทีเลยนะเนี่ยมี เครื่องล้างเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดมันก็จะไหลไปที่ร่องนั้นนะคะ ไหลลงไปที่ร่อง แบบนั้นนะคะ เป็นระบบไฮยีนมากนะคะระบบ แต่ละตัวก็จะเข้ามา ตรงนี้นะคะ เครื่องล้างทำความสะอาด ก็ตรงโน้นนะคะ มีพัดลมให้ด้วย มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะ แป้นตรงนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ น้องนาคะข้างในมีวัวมีกี่ตัวคะที่อยู่บนแป้น ถามเขาเขาจะรู้ไหมคนเนี้ย ในแต่ละแป้นนี่มันมีกี่ตัวแล้วเขาเข้ามาครั้งละนานไหม
ตรงนั้นน่ะไม่ได้ไปฝัง
เข้ามาในเนี้ย
คือ ใคร
ไม่รู้ เจ้าหน้าที่เขาหรือเปล่า นะคะวัวเข้ามาจะเต็มแล้วนะคะเนี่ย เข้ามาแต่ละตัวนะคะเข้ามาได้แค่ตัวเดียว
ครบแล้ว
ตัวนั้นก็จะเข้ามามันมีคอกที่บีบอยู่นะคะบีบให้เขา มาแบบนี้นะคะ มีพัดลมระบายอากาศด้วย เพื่อนๆของเราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ คุณกิฟต์ น้องนานะคะ
50 ตัว
ครั้งละ50ตัว
จากป้าย
อ๋อ50อ๋อ50ตัว
แยก
นี่ค่ะนี่เขากำลังใช้เครื่องดูด เห็นไหมคะ จะมี ดูดนมนะคะ หน้าที่นะคะเขามีเครื่องกดของเขา แล้วก็ใส่ เครื่องดูดเข้าไป ก็กดนะคะ มันมีเครื่องบีบตรงนั้นนะคะ เซตเลย วัวเข้ามาครั้งละแป้นเนี้ย50ตัวนะคะเข้ามา เห็นไหมคะเข้ามาได้ เจ้าหน้าที่เขาเยอะมาก ว่าทันสมัยดีนะคะ มีแกนหมุนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเครื่อง ตรงนี้น่าจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะคะตัวเครื่องรีดนมนะคะ เราเห็นความหลากหลายของวัวนะคะวัวมีหลายแบบ มีทั้งแบบเนี่ยน่าจะมีพันธุ์ที่เป็นตัวแดงสีแดงๆนะคะแล้วก็เนี่ย สีขาวๆแล้วคุณค่ะคุณกิฟบ้านเรามีสีขาวนะคะ แต่ว่าตัวสีแดงๆดิฉันไม่เคยเห็น คิดว่าเป็นวัวนมอะค่ะ
บ้านเรามีแบบนี้ขาวดำ
ใช่บ้านเราขาวดำเนาะ แต่ว่าตัวสีแดงกับตัวสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ไม่ค่อยเห็นนะคะบ้านเราไม่ค่อยเห็น นะจะเต็มแล้วนะคะตัว เห็นไหมคะมันจะมี พอถึงครบกำหนดนะคะก็บางตัวก็จะออกไปนะคะ ตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะ บางตัวก็จะออก ถอยตรงตัวก็ออกไป ครบแล้วก็เหมือนเจ้าหน้าที่ก็จะให้ออกไปนะคะเอาตัวใหม่เข้ามาแทน ตัวใหม่ที่กำลังรออยู่ก็มีเยอะอยู่นะคะ ที่กำลังรอที่จะเข้ามา รีดนมนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ น่าสนใจมาก